สวัสดีจ้า เฮ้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 หวัดดีหวัดดีวันนี้มาพบกับ Pinja คือเก่าจ้ะ วันนี้ Pinja เอาอะไรมาอวดมารีวิวให้ดูค่ะ วันนี้ก็คือ Pinja สั่งของสดๆจากร้านไทยจ้ะ สั่งวันเดียวได้วันเดียวถึงเลยแล้วก็สดจริง ๆ ด้วยนะคะ เอ๊ะมายังไงทำไมสดจังเลยของมาจากไหนเขาปลูกเองเหรอร้านไทยบ่แม่นจ้ะร้านไทยไม่ได้ปลูกเองค่ะ ของทุกอย่างนำเข้าจากประเทศไทยทั้งนั้นล้วนๆเลยค่ะเนาะนำเข้าจากประเทศไทยเครื่องบินนะคะ เครื่องบินแล่นมาจากประเทศไทยประมาณ 8,000 กิโลเมตรนะคะ มาจอดที่เฮลซิงกิฟินแลนด์นะคะ แล้วก็ของถูกส่งมาให้กับร้านไทยในประเทศฟินแลนด์ค่ะ แล้วหลังจากนั้นความหิวความอยากของคนไทยก็เกิดขึ้นค่ะ ก็เลยได้สั่งของมาจ้าโอ้ยอดบ่ได้จ้ะของสดจริง ๆ ค่ะ มาดูกันค่ะ อันนี้คือ Pinja แกะแล้วนะคะ แกะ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 แอบแอบดูนิดนึงแล้วค่ะ แต่ว่ามาดูกันว่าเรามีอะไรบ้างค่ะสดๆมา อันดับแรกเลยก็คือสะเดาจ้า สะเดานี่คือประเทศฟินแลนด์ปลูกไม่ได้ด้วยจ้ะ ปลูกไม่ได้นะ สดไหม นั่นไง ก็มาจากป่าแถวประเทศไทยแหละค่ะเนาะ ไปหาปลูกสะเดามาเด้อสิได้ส่งมาขายฟินแลนด์ใน Pinja เด้อ อ่ะว่าของเรื่องของสะเดาก็ผ่านไป มาดูกันต่อว่ามีอะไรมั่งเอ่ย อ่ะ อันนี้คือมะม่วงสดๆเลยจ้ะที่ Pinja สั่งมา นี่ Pinja แอบชิมแล้วลูกนึงอร่อยมาก สดมากกรอบจริง ๆ ค่ะเนาะมะม่วงยังจักแล้วไม่รู้คือกันเหรอจ้ะว่าชื่อมะม่วงยังแต่ว่าเป็นมะม่วงเปรี้ยวก็อร่อยนะจ๊ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นผัก นี่เลยจ้ะ ผักสดๆเลยค่ะ ผักอะไรคือมาสดแท้วันนี้ อันนี้ชื่อว่า ผักชีฝรั่งจ้ะ ผักชีฝรั่งจ้ะสดๆเลยสั่งมาสองค่ะ สั่งมาสองค่ะเนาะประเทศฟินแลนด์เรามีร้านไทยเยอะมากค่ะ ใครอยู่เขตไหนก็ search Google หาเลยนะคะ อย่าง Pinja อยู่เขตโกวลาค่ะ ที่ใกล้ที่สุดก็คือสยามโตลี่ค่ะ อยู่ที่ลาตินะคะ ใกล้ๆนี่เลยค่ะ ก็ไม่ไกลไม่ไกลหรอกค่ะ ประมาณ 60 กิโลขับรถนะคะสำหรับ Pinja ก็มีรถส่วนตัวก็สะดวกสบายในการไปซื้อแต่ด้วยความขี้เกียจและหิมะตกถนนลื่นเนาะ อากาศไม่ค่อยดีนะคะ ก็ขี้เกียจขับรถก็สั่งค่ะสั่งเลยเนาะอันนี้คือผักบุ้งสดมาก ลูกชายชอบกินผักบุ้งค่ะ และแล้ว Pinja ก็จะจริงๆ สั่งมาสองแต่เห็นพี่เขาบอกว่า มันหมดมันเหลือแค่ถุงเดียวก็เลยได้ถุงเดียวค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาทำไอ้นี่ให้น้องพีกินเนาะลูกชายชอบกินพวกชาบงชาบู ชอบกินพวกปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยหมูกระทะไปนั่นนะจ้ะเอออะ อันนี้สั่งมาให้ลูกชายส่วนใบบัวบก สั่งมาให้คนอกหักค่ะ <laughs> บ่แม่นจ้ะใบบัวบก แถวบ้าน Pinja เอิ้นว่าบัก ผักอันนั้นนะคะ ผักหนอกจ้ะแถวบ้านเนาะแถวบ้านเรียกผักหนอกจ้ะ ผักหนอกสั่งมาสองถุงเลยจ้ะอันนี้ เวลาจิ้มพริกนี่ม้วนม้วนม้วนล้างดีนะจ๊ะจิ้มพริกแป๊บเดียวโอ้ย อิ่มจ้ะกินกับข้าวข้าวหนึ่งจานน้ำพริก หนึ่งถ้วยแล้วก็ผักใบบัวบกหรือ Pinja กินข้าวแซ่บหลายจ้ะ มาดูต่อไปผักอะไรอันนี้สั่งมาสองเหมือนกันค่ะ แถวบ้านเธอเอิ้นผักขาแม่นบ่แต่ว่าบ้านฉันบ้าน Pinja เรียก ชะอมนั่นแหละเป็นคนไทยเนาะเป็นคนภาคกลางนั่นแหละเขาเรียกว่าชะอมจ้ะ ชะอมหรือผักขา กลิ่นก็ไม่ได้ว่าหอมน่าเกลียดนะจริงๆแล้วคนชอบกินนะแต่ถ้าคนไม่ชอบกินก็จะเหม็นเนาะอ่ะผ่านไปทอดใส่ไข่อร่อยมากนะอ่ะมาดูกันต่อไปเป็นผักอะไรเอ่ยนี่เลย ถั่วพูจ้า ดู สดมาก สดเหมือนเด็ดออกจากต้นเลยจ้าพี่น้องจ้า โอ้ยจังว่าคักเนาะจ้ะได้กินผักแซ่บๆนะคะมื้อนี้เนาะ มาดูต่อไปค่ะ มาดูต่ออันนี้ผักอะไรเอ่ยบ้านคุณเรียกผักอะไรจ๊ะบ้าน Pinja เอื้อนผักสโหนจ้าเนาะ อัน FC ผู้หนึ่งอยู่นครนายกว่าเขาว่าไปทำขนมหวานกินว่าสั่น Pinja ไม่เคยกินนะเอาจริงๆแล้วไม่เคยจริงนะคะไม่ใช่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เคยจริงๆไม่เคยกินจริงๆ <laughs> อ่ะ Pinja เคยแค่ลวกน้ำจิ้ม ลวกกินทำโอ๊ย พูดผิดอีกแล้ว ช่างมันเถอะเนาะ ไม่ชินละสิ รู้ไว้ด้วย Pinja คนชอบพูดผิดมาต่อเริ่มใหม่จ้ะคัดเอาใหม่ ผักสโหน Pinja ชอบกินก็คือว่าลวกกับน้ำร้อนค่ะแล้วก็ทำน้ำจิ้ม จิ้มกินก็เขาจะโอ๊ยภาษารวมกันแล้วค่ะเอาเป็นว่านั่นละจิ้มน้ำพริกกินจบ สำนันที่พูดอย่างมันอยากมากมายเนาะ ต่อไปมะเขือจ้ะมะเขือนี่สดนะจ๊ะอันนี้ก็คิดว่าจะมาทำแกงไตปลาซื้อมาแล้วรอบนึงแต่ว่าลืมซื้อไตปลามา คือเหงื่อออกเขาพูดซ้ำนี่ก็เหงื่อออกนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะก็คือมะเขือนะจ๊ะมะเขือจ้าสดๆเลยอันนี้สะเดา Pinja สั่งมาสองสะเดาต้องลวกกินเย็นนี้นะคะเดี๋ยวมันจะเหี่ยวค่ะสะเดาจะต้องลวกกินเย็นนี้เลยจ้ะเดี๋ยวจะเหี่ยวนะจ๊ะนะส่วนผักสดหมดแล้วค่ะเนาะ ก็จะมีไตปลาที่ว่าจะทำอยากทำแกงไตปลาเนาะค่ะเป็นคนโคราชเนาะคนอีสานแต่ทำไมชอบกินไตปลาก็ไม่รู้คือกันจ้ะ โอ้ของแถมไม่มีนี่แม่ค่ะ <laughs> ไม่มีได้จะมีได้ยังไงล่ะเนาะเขาก็เสียค่าส่งมาเนาะเรานี่แหละเสียเองจ้ะ มาดูต่ออันนี้คือหน่อไม้นะคะหน่อไม้ลวก ก็คือเป็นหน่อไม้แบบนี้เลยค่ะเนาะ Pinja จะมาทำแกงไตปลาค่ะเนาะแต่ต้องต้มก่อนนะคะคิดว่าต้องต้มก่อนแหละเนาะ แล้วก็ทำหมดแล้วจ้ะมีซ้ำนี่แล้วก็ซิมีมะม่วงนั่นละมะม่วงอยู่ใส่ ใครเอามะม่วงไปเนาะ อันนี้ก็คือมะม่วงสดๆนะคะเดี๋ยว Pinja จะให้ดูว่ามะม่วงสดแค่ไหนนะคะเรามาเช็คกันดูว่าสดจริงหรือเปล่า Pinja นี่ แมนบ่เนาะราคาคุยบ่เนาะเครื่องบินมาตั้ง10 ชั่วโมงเนาะกว่าจะถึงประเทศฟินแลนด์เนาะบินมาจากประเทศไทยนะคะ มันสิสดจริงบ่ ต้องลองดู มาทดสอบดูจ้ะ นี่เราจะมาทดสอบหมากม่วงกันจ้ะ หมากม่วงเปรี้ยวนะจ๊ะ อันนี้คือน้ำด้วย น้ำสิล้างน้ำเนาะ ต้องล้างดีหรอก ล้างๆ กินได้แล้ว เรามาดูกันว่ามันสิเหี่ยว มันก็เหมือนกับว่าสิเหี่ยว แต่ว่าก็ไม่ได้เหี่ยวนะ ก็โอเคอยู่นะ มีดอยู่ไส บ่มีมีดจะใช้ปากกัดเลยเนาะ อื้อหือ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม มาทดลองดูค่ะ เปรี้ยวไหม ว่าก็เปรี้ยวอยู่เนาะ มะม่วงเปรี้ยว เรามาทดลองดูค่ะ น้ำจิ้มนี่ใส่ปลาร้า น้ำปลาร้าด้วยนะ น้ำปลาร้าด้วย ลองกินเบิ่ง เปรี้ยวใช่ปะ เอา ลองกินเบิ่ง คำใหญ่ใช่ปะ เนาะ ก็กรอบ ไม่เปรี้ยวมาก ไม่เปรี้ยวมาก วางไปก่อน ดูบิลก่อน โอ้ย ลืมดูด้วยนี่ว่าเขาก็จะมีบิลมาให้ว่าค่าของทั้งหมดราคาเท่าไหร่ <laughs> พี่น้องเอ้ย 81 ยูโร เขาจะสั่งอย่างเดียว เออ ค่าส่ง 11 ยูโร ของ 69 ยูโร ค่าส่ง 11 ยูโร ประมาณ 12 หรือ 11.90 เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือบิลเนาะ ที่เราจะต้องส่งเงินไปให้เขา ขนาดผักไทยจะมา 81.80 ยูโร แต่ก็แซ่บค่ะ เห็นไหมว่าของก็เหมือนจะดูแพงเนาะ เหมือนจะแพง แต่แพงแค่ไหนเราก็ซื้อกินค่ะเนาะ เราอยู่ห่างไกลจากประเทศไทยมากๆ เนาะ ด้วยการที่คิดถึงด้วย เราได้กินอะไรที่แบบว่าไทยๆ สักหน่อย แล้วก็นั่งนึกภาพและจินตนาการว่าเรานั่งกินอยู่ใต้ต้นกระเดาค่ะ <laughs> นั่งกินอยู่ใต้ต้นกระเดาเนาะ แล้วก็จินตนาการว่าข้างๆ ต้นกระเดาก็แบบว่ามีมดแดงไต่อย่างเงี้ย จินตนาการเนาะจ้ะ คิดฮอดบ้านเนาะจ้ะ เป็นตาน่าสงสารเนาะจ้ะ โควิดก็ได้เนาะ บ่ได้กลับบ้านจักเทื่อ ถ้าเกิดไม่เกิดโควิดนะ โอ้โห 1 กุมภาพันธ์นี่เจอกันแล้วค่ะ ประเทศไทยค่ะ มีแผนจะกลับค่ะ แต่ไม่กลับค่ะ เพราะว่าขี้เกียจเสียค่ากักตัว 14 วันเนาะ แล้วก็ไม่ชอบอยู่ในห้องขัง 14 วันด้วย มันรู้สึกอึดอัดใจยังไงไม่รู้ค่ะ เนาะ ผักสะเดาค่ะ เนาะวันนี้ก็ขอตัวไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอตัวไว้แค่นี้ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนค่ะ โอ๊ยพูดผิดพูดถูกก็ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าพูดถูกๆตลอดไปก็ไม่ใช่ Pinja แล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เสียสละเวลามารับชมและมารับฟัง Pinja ค่ะ Pinja เองก็เสียสละเวลามานั่งอัดคลิปเหมือนกันค่ะ โอ้ยยืนอัดคลิปค่ะ เนาะเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า แทนแทนแทนหาไปกิน กินต่อ กินบักม่วงต่อ เออกำลังแสบ กินต่อ อันนี้เอาไปจ่าย